พ่อแม่พี่น้องวัตถุสูนนะ่คนเนาะบวสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเนะาะทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับผู้ชมมาตางชาแนลเก่านะพี่น้องกับมาพบกันในวันนีน้กับเขากอยู่ที่บริเวณนะหน้าฮองเฮียนเนะาะเพราะว่าเป็นหม่องจัดงานเนาะหม่องตั้งบุญหรนะือว่าจัดงานบุญนานาบุญมหากฐินเนาะพี่น้องเนาะเป่นว่าเป็นนานาเมื่อไหร่บ่ก็ เแผนกำลังสีแห่เนาะสีแห่อ่อนอ่างทิ้น,นเขาวัดนะพี่น้นอ,นองเนาะตคนนี้ก็ตคนนี้ก็เริ่มมาหลายเลยเนาะคนนี้เป็จัดงานก็นจะเป็นอยู่ห้องเฮียนเนาะพี่น้องอยู่ห้องเฮียนก็มันคืนแผงกำลังเป็นการขบงานไปแล้วเนาะคนก็สิบมาหลายเนาะพี่น้องเนาะมาบุญนะ อาบุญนำกันอนะไรเนาะคนแบบมาเตรียมตัวสิมาแห่เนาะพี่น้องแห่กระถินเขาวัดเนาะมาอาบุญเนาะพี่น้องเนาะคนมาอาบุญมาถาแห่กระถินเนาะพี่น้องเนาะ,อะมองคนจัดงานเนาะมองคนตั้งกองกระถิ่นอะไรเนาะพี่น้องเนาะคนก็ตั้งอยู่ในห้องเรียนเนาะตอนนี้คนก็กำลังกันนะ กะเรีบเนาะพี่น้องนะเนาะกะเรียมเอาเครื่องขึ้นรถเนาะอากาศสีได้แห่เขาวัดเนาะบรรยากาศงานบุญกระถินเนาะพี่น้องละาลายปีกับมีเธอหนึ่งเนาะบุญอันนี้เนาะแี่น้องก็บกบ่าโปได้มีดุโปนไดนะ้เนาะ กองกระถินเนาะพี่น,น้องมัน,น,นก็กะใส่ค้ายกองบุญเนาะแต่ว่าเพินเนเน่นเพิเ่นก็เอิ้นเพิ่นเอิ้นว่ากองกระถิ่น้องเนาะเฮาก็เฮ็ดกันหน่อยเนาะอยู่ที่เรียนก็เป็นเนาะโรงเรียนบ้านแดงเนาะบริการงานเนาะ กมันเียวนะก็นเจตาเลี้ยงนะเจ้าเลี้ยงม้าหนึ่งเลี้ยงเจ้าคนหนึ่งเจ้าขับกันเลยตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสี่แหกมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นกำลังจัดแจ้งอยู่นะนีจะเป็นห่าง,ะงระบบองนี่นะนนเนาะเ็นมเจือมนมีการผบงานบอตัวน,นี่เนาะะนี่เป็นเมือ่อทักบาดหยาดน้าแล้วเนานะ วองกะทีนข่าวัดนะพน้กงเนาะ

ก็กระทีนออกจากรงเฮียนนะพีนะ่น้อาเนาะแตสิลงไปวัดเหมือนน้อพี่น้อาเนาะ น้องใน้บยบนกระิน Thank wow. you. ว่าใหญ่เติบเด้พี่เนาะบอกบุญปีนี่เนาะถ้บอกบุญกระถิน่นปีนี่เน,น,นาะใหญ่เติบเนาะพอบ้านกับบุญในมีบุญนี่หลายปีแล้วเนาะพี่น้องซึ่งว่าบุญกระถิน่นนี่นเนาะเพิ่นเพิ่นก็ได้อะไรแหมอาตะเวิง่งมาเลยเนาะพี่น้องเนาะมาตีวเวียงจันทร์แล้วก็เพิ่นก็มาทอดอ่าอย,อยู่บา้านแพล้งเนาะอยู่บา้านแพล้มมีกระพรอนแข็สขงสบานิเเตเนาะพี่น้องเนาะ อยู่น้ำกัดเลยแล้วมันคือเอาลวลูกละมันจะได้ว่าเขาไปนำ,นำ,นำลัเนาะ บ้านเลยเนาะกำลังสิขาวัดเนาะพี่นะ้องตามบนทาง,งเพมันก็จะมีต้นเอ่ตอต้นอ้อยต้นลองไม้อย่างนี้นะพี่นะนะ้องเนาะตัง้งตามริมทางไปเนานะ มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะอันจากที่เขาแห่มาแต่โรงเรียนหมดเลยเนาะอันนี้เพป็นก็ได้แห่มาฮอดวัดเลยเนาะ วัดแล้วพี่น้องกองกฐินเราเนาะมาหอดวัดไปที่อยแล้วพี่น้อง <c oughs> <c oughs>

โอเเนาะอออมเนาะมาสามรอบเลยเนาะเนาเนีะเดียวบ่ สามรอบพี่น้งองอนแรกเี่ว่าหรอบเดียวสมรอบเลยเนาะรอบปจะเป็นรอบสุดท้ายะพี่น้องเนาะอบทอา,ามรอบนะีะพาาี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามเด้อติดตามให้ช่องบาตายเด้อพี่น้องจะไปกำลังใจให้บาตายคลิปต่อไปเนาะรับที่สามเลยติน ขาดกรณีการโานบริการน้ากำลังรลมก็ได้ทวารสถานแต่ละเมื่อน่าแ้วก็มีการแล้วก็มีการแล้วก็มีการ ขึ้นมาแน่นร่างกง่า้นแจก็เห็นขึนเขาแจกนะมาต่เนอครั่ม้ดาเรอป็เป็นกำลังใจให้บ่าตายได้คิดต่อไปเนะ